สวัสดีครับ วันนี้ก็ขอมาแนะนำนะครับ อุปกรณ์นะ ตัว Graphics Tablet นะครับ ผมขออนุญาตพิมพ์ตรงนี้แล้วกัน Graphics Tablet นะครับ รุ่น Star G เก้าหกศูนย์ S นะครับ เป็น หน้าจอที่ใช้เขียน เป็นแผ่นที่ใช้เขียนแล้วมันก็จะลิงก์มาขึ้นที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็สะดวกสำหรับการใช้งานบน Excel นะครับ Word อย่างเงี้ย Word อย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับ หรือใช้งานด้านกราฟิกในการตัดต่อในการวาดภาพใน เอ ไอ อ่า Illustrator ในการใช้ Photoshop ก็สะดวกนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้งานพวกนั้นบ้างนะครับ ผมก็จะใช้บน Word นะครับ กับ PowerPoint นะครับ ข้อดีของมันครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการใช้ ตัว Formula นะครับ ถ้าเราเลือกที่แท็บ Draw นะครับ Draw แล้วเราเลือกตรง Ink to Math นะครับ Ink to Math นี่มันจะขึ้นหน้าจออย่างนี้ นะครับ ผมสามารถเขียน Math ตรงนี้ได้เลย Math ก็คือคณิตศาสตร์เนาะ อย่างเช่น สอง A B กำลัง N นี่ หาร สี่ เศษสามส่วนสี่ เห็นไหมครับ มันทำให้ เราทำเศษส่วน ง่ายขึ้นนะครับ มันทำให้เราสามารถพิมพ์ ตัวคณิตศาสตร์ได้อย่างง่ายดายนะครับ มันง่ายดายมากขึ้น มันก็มีความสะดวกนะครับ เราอยากจะ เขียนอะไรก็ตามนะครับ อุ้ย <laughs> ไปโดนมัน นะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์นิดนึง โอเค เช่น สอง ซิกมากำลังสอง หาร R สัญลักษณ์ตัวนี้เราไม่ได้ นะครับ มันขึ้นอยู่กับ R ยกกำลัง T อย่างนี้เราสามารถใส่เข้าไปได้เช่นเดียวกัน นะครับอย่างนี้นะ หรือถ้าเรา อยากจะไปเขียนตรงอื่นนะครับ เราก็สามารถ draw ink to math นะครับ และเราก็ สามารถเขียน เดี๋ยวผมลองตัว สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ตัวอื่นไม่รู้จะเขียนได้เปล่าเนาะ ลองทดลองดูพายแล้วกัน พาย อ่า R กำลังสอง นี่ พาย r กำลังสอง ก็จะได้ตัวอักษรขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับเดิมเวลาเราจะเลือกตัวคณิตศาสตร์เนี่ยเราต้องมานั่ง ค่อยๆพิมพ์เอาตัวนั้นไว้บนตัวนี้ไว้โอ้โหยากมาก นะครับตัว Graphic Tablet Star G เก้าหกศูนย์ S เนี่ยสามารถ ช่วยงานตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับในการเขียนตัวคณิตศาสตร์นะครับบน Word นะครับแล้วเราก็ก๊อปตัวนี้ไปใช้ใน PowerPoint ก็ได้ในไหนก็ได้นะครับตัดเป็นตัวเป็นเราเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับเราก็สามารถตัด ทำเป็นกราฟิกไปปะนู่นนี่นั่นก็สามารถทำได้ง่ายขึ้นนะครับมันเกิดความสะดวกในการใช้งาน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ